สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้พามาเปลี่ยนแผ่นซับหมึก นะครับตัวนี้ ของเครื่องพิมพ์ Canon G สองพัน หรือว่าตัวรุ่น สามพัน ก็ได้ นะครับอันนี้สั่งแผ่นซับหมึกมานะครับในราคาร้อยกว่าบาทหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ จากร้านแอดไว้นะครับแผ่นแบบนี้ประมาณนี้ นี่นะครับ จากของเดิมนะครับใช้งานมานานเห็นไหมสังเกตดู มันจะซึมออกนะครับขั้นตอนในการเปลี่ยนก็ลองดูอ่ะมาดูนะครับก็จะมีน็อตสองตัว ด้านท้ายเครื่องนะครับก็ขันออก ขันออกเลยนะครับ อ่ะเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปยกฝานี่ขึ้นฝาหลังนะครับยกขึ้นเลย เราก็จะเห็นด้านหลังเครื่อง นะครับ ก็จะมีเนี่ย ตรง หมึกตรงนี้นะครับเป็นแผ่นซับเห็นไหมฮะ เต็มเลยเยิ้มเลยฮะเยิ้มเลย เนี่ยดูสังเกตดู นะครับก็ทำการดึงออกมา หาฐานมารองด้วยนะครับด้านล่างเดี๋ยวมันมันนี้ออกนะครับดึงออกมาเลย ดึงแผ่นที่หนึ่งนะครับค่อยๆดึง เดี๋ยวมันกระเด็นใส่เสื้อ อันนี้แผ่นที่หนึ่งมาแล้ว นะครับแผ่นนี้ เดี๋ยวผมจะเก็บไว้ด้านล่างนะครับ เพราะว่าผมมีลังกระดาษลังรองอยู่อ่ะแผ่นที่หนึ่งมาแล้ว แผ่นที่หนึ่งเราก็มาดูที่ตัว แผ่นซับหมึกของเรานะครับว่ามันตรงกับแผ่นอะไร เขาให้มาเยอะมากเลยนะครับแผ่นซับหมึก นี่หลายตัวเลยนะครับเราก็มาดูว่ามันตรงกับแผ่นอะไรบ้าง อ่าเห็นละ ก็จะตรงกับแผ่นนี้ นะครับนี่อยู่ด้านล่าง นะครับ ก็นี่ไว้ก่อน อันที่สองนะครับก็ลองดู แผ่นที่สองต่อไปฮะด้านล่าง เยิ้มเลย ค่อยๆเขี่ยออกมา ค่อยๆดึงนะครับค่อยๆดึงออกมา อ่าฉีกเฉยเลยไม่เป็นไร พร้อมที่จะเปลี่ยนอยู่แล้วแหละ อ่าก็ดึงออกมานะครับ แผ่นที่สองก็หน้าตาประมาณนี้ อ่านี่แผ่นที่สองนะครับเก็บไว้ก่อน ด้านข้างมุมนี้มันจะมีมุมหนึ่งนะครับนี้ อันนี้แผ่นต่อเมื่อกี้นะครับ ก็ต่อไป อ่ะโอเค เหมือนจะหมดแล้วโอ้มีข้างล่างอีกนะครับเยอะเลย แผ่นล่างอีกต่อเลยคีบออกมานะครับ อือหือเยิ้มเลย อันนี้เป็นสิบปีแล้วมั้ง จริงๆมีวิธี ดี วาย นะครับก็จะมีท่อเดี๋ยวให้ดูท่อ ดี วาย ถาวรเลย นะครับ ก็ค่อยๆดึงออกมา นี่นะครับแผ่นใหญ่เลยเห็นไหมครับ โอเคอ่านี่แผ่นใหญ่ ต่อไปก็ดึงออกมา อ่าเห็นไหมครับ หมดหรือยัง หมดแล้วนะครับอ่ะมาดูกัน ไม่ดู ก็หลังจากนี้เราก็หา กระดาษ ซับนะครับกระดาษทิชชู่ก็ได้มาเคลียร์ก่อนพื้นที่ตรงนี้ด้านในเห็นไหม เต็มไปด้วยหมึกเลย เราก็มาดูตัวแผ่นซับหมึกของเราเนี่ยพวกนี้ ก็มาดูว่าแผ่นไหนที่มันคล้ายๆกัน นะครับแผ่นนี้ก็จะเป็นแผ่นล่างสุดนะครับแผ่นนี้ นะฮะคล้ายกับตัวนั้นเลย ก็จะมีสองแผ่นนะครับแล้วก็แผ่นนี้แผ่นที่สอง แผ่นนี้นะครับ อันนี้ ชั้นที่สอง นะครับแล้วก็ชั้นสุดท้าย ก็คือแผ่นนี้ก็คือพับครึ่ง แบบนี้ นะครับ รวมแล้วสามชั้น นะครับประมาณนี้ อ่าโอเคนะครับรอแป๊บหนึ่ง ผมขอทำความสะอาดตัวนี้ก่อนนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตดูมันจะมีท่อเนี่ยเนี่ยท่อเนี่ย ถ้าเรา ดี ไอ วาย ก็ได้นะครับทำเป็นท่อมาเพราะว่ามันจะซึมออกมาตรงนี้แหละ นะครับเดี๋ยวแป๊บ ผมก็ดึงออกเกียร เก็บไม้นะครับเดี๋ยวขอทำความสะอาดก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า อ่ะมาดูกันต่อ นะครับ หลังจากที่เราทำความสะอาดไป นะครับให้ดู นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นท่อนะครับเดี๋ยวให้ดู นี่ตัวนี้ เป็นท่อ ซับหมึก นะครับที่มันไหลออกมา ถ้า ดี วาย ได้นะครับก็ปล่อยออกมาข้างนอกก็ได้เนี่ยปล่อยนี้เลย แล้วหาแท้งมาติดนะครับ อ่าโอเคผมจะเก็บไปคืนก่อนนะครับ อ่ะโอเคนะครับ จริงๆไม่ต้องมาสนใจก็ได้นะครับแต่ว่าอันนี้ผม ทำไปแล้วก็โอเคถุงมือก็เปื้อนไปแล้วอันนี้ก็มือเปล่าอ่ะ มาดูกันนะครับต่อ เดี๋ยวไม่ดูอะไร อันนี้ก็จะเป็นเช็ดชู่ นะครับนี่ที่ผมเช็ดไปเมื่อกี้นะครับก็เยอะเลยอ่ะ ขั้นต่อไปเรามาใส่ตัวซับหมึกนะครับ แผ่นแรกเลยนะครับตามที่เรา ดูก่อนหน้านี้ อ่ะแผ่นแรกคือแผ่นนี้ ชุดนี้ ตามด้วยแผ่นที่สองแผ่นนี้แล้วก็แผ่นที่สาม นะครับ ส่วนแผ่นที่เหลือ จริงๆก็สามารถยัดได้นะครับก็ลองยัดดู ก็จะมีเหลือ อันนี้น่าจะเป็นรุ่นของอีกรุ่นหนึ่งจริงๆเอาตัวนี้มาซับก็ได้นะครับเนี่ย ซับตามรูพวกนี้ นะครับ ทำความสะอาดพวกรูต่างๆตรงนี้ นะครับ ได้เหมือนกัน นะครับตัวที่แผ่นเหลือ นะครับเราก็ ทำความสะอาดได้อีกนะครับ เห็นไหมครับ อ่ะโอเคทิ้งไป อ่ะมายัดเลยนะครับนี้ตามดับขั้นเลย แผ่นที่หนึ่ง นะครับยัดไปเลย มันจะมีร่องของมันอยู่ นะครับ ยัดไปเลยนะครับ ค่อยๆยัดไป เหมือนยังไม่เข้านะครับ พับตรงนี้พับ ก็ดูดีๆนะครับอย่าให้พับ หาเหล็กแหลมๆนะครับในการ เก็บจัดนะครับ อ่ะแผ่นที่หนึ่งเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปแผ่นที่สอง แผ่นที่สองก็คือแผ่นนี้ เฮ้แผ่นนี้ นะครับก็ยัดเข้าไปเลย ตามลำดับเลยนะครับ อ่าโอเคนะครับแผ่นที่สามแผ่นนี้พับครึ่งหนึ่ง นะครับก็ยัดเข้าไป นี่อัดเข้ามามุมนี้นะครับ อ่ะก็จะมีเหลือตรงนี้นิดนึง นะครับเราก็สามารถตัดแต่งได้นะครับหากรรไกรก็ได้มันจะมีฉีกให้ฉีกให้เราเอาอยู่ นี่นะครับ เราก็ดูองศาเอาว่าเราจะฉีกส่วนไหนยัดเข้าไป นะครับฉีกส่วนนี้ก็ได้ นะครับแล้วก็ยัดเข้าไปได้ถ้ายัดได้ก็ยัดนะครับอ่ะพอดีเลยฮะ หรือยัดข้างใน ส่วนนี้เข้าไป ก่อนนะครับ อ่ะได้เหมือนกันนะครับที่เหลือก็ลองดู ส่วนไหนพอได้อีกบ้างก็ยัดไปเลย นะครับ มุมนี้ได้ไหมพับ พับอ่าโอเคได้อยู่นะครับ ยัดเข้าไปเลย อ่ะเพิ่มนะครับจากเดิมมัน มาแค่สามชิ้นใหญ่นะครับแต่ว่าเราเพิ่มเข้ามา ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย นะครับสำหรับวิธี การเปลี่ยนตัวแผ่นฟองน้ำซับหมึก นะครับในราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าบาทแต่ถ้าเราสามารถ ดี ไอ วาย ได้เราก็สามารถดึงท่อที่ผมดึงให้ดูเนี่ย ดึงออกมาแล้วมาต่อท่อข้างนอกก็ได้นะครับหากระปุกยาวๆให้มันไหลลง ตรงนี้ก็ได้อาจจะเป็นคลิปหน้านะครับ แต่กว่าจะเต็ม ก็อีกนานนะครับโอ้โหมี เม็ดไหลเยอะเลย ไข่จิ้งจก นะครับอ่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็ทำการปิดฝานะครับขอยัดแป๊บ อ่ะอันนี้เศษที่เหลือนะครับก็ไม่ควรทิ้ง ยัดไปเลย นะครับตามซอกตามรูพวกนี้นะครับพับไปเลย อัดเข้าไป อย่างน้อยช่วยซับได้นะครับ พับเข้าไป อ่ะขั้นตอนต่อไปก็ใส่ฝาปิด นะครับ แล้วก็ทำการขันน็อตให้เรียบร้อย นะครับน็อตสองตัว ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับหลังจากนี้เราก็ ยกขึ้นแล้วทำความสะอาดด้านล่างเพราะว่าหมึกมันซึมไปด้านล่างด้วยมันเต็มเกินเราก็ค่อยทำความสะอาดไปโอเคนะครับอันนี้สำหรับวิธีการเปลี่ยนฟองน้ำซับหมึกหรือว่าแผ่นซับหมึกของ Canon G สองพัน หรือว่าตัว G สามพัน นะครับในราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าบาทหรือว่าหนึ่งร้อยแปดสิบสั่งได้ที่แอดไว้ทั่ว ประเทศหรือว่าสั่งผ่านออนไลน์ก็ได้ผ่าน Shopee ก็ได้นะครับ หรือเว็บอื่นๆหรือว่าถ้ามี ที่เราสามารถสั่งได้ก็สามารถดำเนินการได้เลยนะครับ โอเคนะครับถูกใจไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับคลิปใหม่ด้วยสำหรับนี้สวัสดีครับ